ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ครับอยู่กันในอีเวนต์จี้ครับผม ซึ่งเป็นจี้ใหม่เข้ามานะครับเป็นจี้หมวกระเบิดนั่นเองครับ ความสามารถก็เหมือนกับจูนี่เลยนะครับ นี่ครับ คุมเต๋าแม่น30 53 เปอร์หลัง2 turn เพิ่ม10 เปอร์คล้ายๆหมวกไทเทเนียมเลยนะ คุมเต๋านี่ เมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์คโอกาส 55% ยิงระเบิดตามใจฉันไปที่ฝ่ายตรงข้ามแบบรุน คือผมติดใจมากเลยนะว่า เขาน่าจะตั้งชื่อไอ้ระเบิดตามใจฉันเนี่ยเป็น ระเบิดตามใจหมวก แบบมันตามใจฉันตรงไหนวะแม่งแบบสุ่ม คือเหี้ยมากเลยนะ คือผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นอ่ะนะครับไอตัวจูนี่เนี่ยผมก็คิดว่าตัวหมวกอันนี้มันก็คล้ายๆจูนี่ซึ่งผมเล่นไม่เป็นอ่ะนะครับแต่ก็หามาเก็บไว้นะครับผม ผู้เล่นใหม่ก็อย่าหาทำนะครับเอาหมวกไทเทเนียมแน่นอน 1,000,000% นะครับ ก็ระเบิดตามใจฉันคืออะไรก็คือทาสี2 turn นั่นเองนะครับมันจะเลือกสุ่มเอานะครับแล้วก็ ไอ land ที่ฝ่ายตรงข้ามสร้างล่าสุดอ่ะมันจะไม่สุ่มเว้ยมันจะ ไม่สุ่มนั่นแหละ ก็มีเป็นแบบซูเปอร์กับไม่ซูเปอร์ก็ต้องเติมเป็นซูเปอร์นะครับเพราะมันเพิ่มมา15 เปอร์เลยนะครับ ผมก็ได้ปิดอีเวนต์นี้ไปเป็นมูลค่า ประมาณ 3,000 เพชร 3,000 เพชรแต่ประมาณนั้น 3,000 เพชร เพราะว่าไอ้ระเบิดเนี่ย ก่อนที่มันจะมีอีเวนต์เข้ามาเนี่ย ผมเนี่ยไปสุ่มเลยก่อนที่จะมีอีเวนต์หมวกเนี่ยเข้ามามันก็จะเหมือนเป็น bug นะมันให้สุ่มด้วย แล้วมันก็ออกระเบิดไดนาไมต์เยอะมากเลยนะครับ ซึ่ง 1,000 เพชรเนี่ยผมได้มา8ก้อนเลยนะครับโอ้โหถือว่ายอดเยี่ยมนะ อยู่ไหนวะหมวก อยู่ไหนวะ ไหนวะหมวกกูอะ นี่ไง โหต้องรีออฟกันอีกยาวไกลครับผม ก็ผู้เล่นใหม่นะครับผมก็ไม่แนะนำให้เอาไอ้หมวกเหี้ยส้นตีนหมานี่นะครับ ไม่เหี้ยจริงหมวกอันเนี้ยหมาไม่แดกเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าโดนกันวิกเนี่ย สามารถแบบว่ากันได้นะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ของกันวิกคือมัน90 เปอร์เลย80-90 เปอร์เลยคือแม่งเยอะมาก เอาไม่อยู่นะครับผม รับแสงก่อนครับแสงเกียรติยศครับ เราต้องรีออฟอีกยาวไกลเลยนะครับ ออฟที่ผมแนะนำสำหรับหมวกนะครับก็เป็นออฟตัดการ์ดกับออฟ ป้องกันการโจมตีเนี่ยป้องกันการโจมตีกันดูดอะไรแบบนี้ ต้องกดรวบมา แสงอันนี้ใช่ไหม มับโอ้โหกะโหลกครับออฟเฮีย ทอยเบิ้ล3ครั้งปัญญาอ่อนและไอเฮียออฟเนี่ย ออฟควยสัตว์ปัญญาอ่อนชิบหาย โอเคออฟนี้ก็ถือว่าพอถูไถอะนะครับโอเคอยู่นะ โอเคครับส่วนหมวกไทเทเนียมเนี่ยใครเนี่ยจะไปแบบว่า อัปเกรดหมวกตัวเองให้เป็นไทเทเนียมนะครับก็ เป็นสีทองก็ได้อยู่นะครับแต่ถามว่าเปอร์เซ็นต์มันซื้อแค่ดีไซน์นะครับแล้ว ที่จริงเนี่ยผมจะเติมนะครับผมจะเติมอัปเกรดเป็นสีทองเพราะว่ามันเท่ดีนะครับ ถ้าเป็นสีแดงอะหมวกแม่งเหมือนแบบที่นักมวยเขาใส่ตอนชกอะเฮียไม่ชอบ ก็ ผมก็ว่าจะทำอยู่นะครับแต่ว่า มันเป็นการแลกเปลี่ยนไงคือของเก่าจะหายเว้ย แล้วคือออฟผมอะแม่งเป็นออฟเทพเว้ยเอาป้องกันหายากอยู่ผมก็เลยตัดสินใจไม่เอาอะนะครับก็เลยใช้ไอ้หมวกนวมชกมวยไปอะนะครับผม ก็ ต้องมานั่งเติมกันอีกยาวไกลนะครับผม89 บาทเลยทีเดียวส่วนลูกบาศก์ ไหว้พระจันทร์เนี่ยผมก็แนะนำให้ซื้อนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ให้2,000 เพชร แบบเปิดมาปุ๊บการันตี 2,000 เพชรไม่ใช่ มันจะมี ลูกอมดาวมีผงลึกลับ มีทอง ผมเนี่ยได้ลูกอมดาว 4,000 เลยครับผมโอเคเลยก็ใกล้เว้นลูกอมดาวแล้วนะครับก็ อย่าไปเสียเหลี่ยมให้เกมนะครับผมเกมนี้แม่งเหลี่ยมสัตว์แล้วนะครับผมเป็นเกมที่เหลี่ยมที่สุดเท่าที่กูเคยเจอมาแล้วนะครับ คือมันจะเอาพวกไอ้แพ็คอันเนี้ย แพ็คไหนวะ เนี่ยมันจะเอาพวกแพ็คมิเมียนอะไรแบบเนี้ยมาขายทุกคนเปิดนะก็อย่าเพิ่งไปแลกนะแพงเหี้ยเลยนะทุกคน ก็คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม